หนึ่งครั้งสองครั้งหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งเอาอย่างนี้ คนที่ตบมือผิดมาหนึ่งคนแล้วก็ออกมาหน้าชั้น
เต้นเต้นเต้นโอเค
อ้าว ปรบมือหนึ่งครั้งสองครั้ง ห้า
จิม
ออกมาเลยค่ะ
เพลงสู้ซ่าจิมสู้ซ่า
ครูขอแค่สามคนนะคะสามคนปรบมือสองครั้ง ใครเอ่ย
เก้า
ลุงกังตบตบหลังเบอร์
ไม่ลงไปเลยไปเลยไปนะ
ตบหลังเบอร์
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปตบหลัง
เอาไปจ้ะตบดังเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรออกมาหน้าห้อง
จิตจิตเลย
ปรบมือหนึ่งครั้ง
ค่ะ
เอาให้ให้เพื่อนเต้นเพลงอะไรดีคะ
สู้ซ่า
เอาสู้ซ่าสู้ซ่าร้องยังไง
หายกันได้ไหมนี่กัน สู้ ซ่าสู้สู้ซ่า สู้สู้ซีซีซาลาซีซาลาซา ซาใหม่สู้ซ่านักกีฬาเซ็กซี่กองเชียร์ดีดีเซ็กซี่สู้ซ่า วี ฟู วีฟู กูครูครับไอ้กายเต้นคนเดียวพวกกายไม่
เอ อ๋อเพื่อนมาเต้นไม่สนุกเต้นใหม่อีกครั้งได้ไหม
นกกระยาง
นกกระยางดีกว่านกกระยางนะ อ้าวสามสี่
โน ไก่ย โน
มองเห็นกุ้งหอยปูปลามองเห็นกุ้งหอยปูปลาแล้วมันก็ป้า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 
ตัวเอาไว้
ค่ะ ก็หอมปากหอมคอกันนะคะสนุกกันแล้วเปิดหน้าที่สี่ค่ะ
ตัวตัวมากแป๊บเดียว
ก็เสร็จแล้วครับ
เปิดหน้าที่สี่ค่ะ
เจอแล้วครับ สี่สามใช่ไหมครับ
สี่ค่ะหน้าสี่
เรียนมาครับ
สี่สาม
ก็ดีกว่า
ค่ะแบบฝึกหัดที่สอง
หน้าที่ หน้าหน้าที่สามสิบเอ็ดใช่ไหมครับ
ค่ะ
สามสิบ
หน้าที่สามสิบค่ะหน้าที่สามสิบ โดยมีคำสั่งว่าอะไรคะ
ฉันไม่เคย ฉันไม่เคยไปจังหวัดกระบี่
คำสั่ง
อ่านประโยคต่อไปนี้และบอกว่าเป็นประโยคบอกเล่าหรือประโยคปฏิเสธบอกเล่า ประโยคบอกเล่า
ฉันไม่เคยไปกระบี่
บอกเล่า ว่าอย่าเลยนะคะ
ตอบเองเลยค่ะตอบเลย ครูไม่เฉลยนะคะครั้งนี้ครูไม่เฉลย ข้อสองแม่ให้ขนมแก่เด็กๆบอกเล่าค่ะ
บอกเล่า แป๊บเดียวเขียนแป๊บเดียว
ข้อสาม
เดี๋ยวแป๊บเดียวครับ
ก้าไม่ใช่เพื่อนของฉัน
เพราะข้อสองผมยังไม่เขียนเลย แม่ให้ขนมแก่เด็ก
จ้าไม่ใช่เพื่อนของฉัน
ปฏิเสธ
ปฏิเสธ
นิกไม่ได้ไปโรงเรียน
ตอบเองเลยค่ะไม่ต้องบอกแล้ว
นิกไม่ได้ไปโรงเรียนบอกเล่ามา นิกไม่ได้ไปโรงเรียนบอกเล่า
เอานักเรียนอ่านแล้วก็ทำเองเลยนะคะ โดยครูให้แค่แค่ห้านาทีเท่านั้นนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวครูมาทุกคนต้องเสร็จนะคะ
หนูนาไม่มีหนังสือ
ครูไปทำสมาธิใช่ไหมครับ
ก็จะไม่บอก
เรียนต้องเรียน
บอกว่าบอก
เออปฏิเสธอย่างเดียวเลย
เราไม่ได้ หรือว่าคนผู้ชายเนี่ย
เสร็จแล้วค่ะ
ว่าเสร็จแล้วค่ะ
เอาค่ะเสร็จแล้วกันนะคะเสร็จแล้วนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยังไม่เสร็จจริง
เสร็จแล้วเก็บเลยค่ะ เสร็จแล้วเก็บเก็บ
แป๊บหนึ่งค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
เอาใครเสร็จแล้วส่งครูเลยค่ะ ส่งส่งส่ง
ยี่สิบ
จำไม่ได้
เสร็จแล้วครับ
ถ้ามันเหล็กเหมือนบอกเราปฏิเสธเตือนเหล็ก
บอกเล่า
มึงมาปฏิเสธ
บอกเล่า
มันก็มี
ฉันฉันไม่เคยไป จังหวัดกระบี่
ทำไม
ใส่นั้นนะ นั้นนิกไม่ได้ไปโรงเรียนนะไม่เห็นเป็นคำปฏิเสธ
บวก
ไม่เห็น เดี๋ยวก็จะทำหนึ่งอะไรตรงนี้
วินโด
เอาเสร็จแล้วนั่งที่ตัวเองค่ะ นั่งที่ตัวเอง เอาเก็บของทุกอย่างใส่ลงใต้โต๊ะเลยค่ะ เอามาส่งคุณครูค่ะเสร็จแล้ว หากว่าเรากำลังสบายจะปรบมือ
หากว่าเรากำลังสบายปรบมือกัน หากว่าเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ได้ได้ทุกสิ่ง
หมดระวิงอะไรกันเราจะหัวเราะกัน หากว่าเรา
เรากำลังสบายปรบมือกัน หากว่าเรากำลังสบายปรบมือกัน หากว่าเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ได้ได้ทุกสิ่ง
หมดระวิงอะไรกันเราหัวเราะกัน
ฮ่าฮ่าหากว่าเรากำลังสบายปรบมือกัน หากว่าเรากำลังสบายปรบมือกัน หากว่าเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ได้ได้ทุกสิ่งหมดระวิงอะไรกันเรา
กระทืบเท้ากัน เอาค่ะ
เรากำลังสบายปรบมือกัน หากว่าเรากำลังสบายปรบมือกัน หากว่าเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ได้ได้ทุกสิ่งหมดระวิงอะไรกันเรา
กระทืบเท้ากัน เอาค่ะพอแล้ว วันนี้ได้ความรู้อะไรบ้างคะ
ประโยคประโยค
ทำให้เราได้รู้ว่าประโยคแต่ละประโยคเป็นยังไง โดยมีประโยคอะไรบ้างคะ
ปฏิเสธบอกเล่าขอร้อง กรุณาบอกเล่าประโยค
แล้วเราสามารถแล้วเราสามารถนำประโยคเหล่านี้ไปใช้ยังไงได้บ้างคะ
ชีวิตประจำวัน
ใช่ค่ะ เอาภาพนี้ก็ไว้แค่นี้ค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณครับคุณครูครับ
นั่งกับที่ค่ะนั่งกับที่